โอ้ว่าไงคือได้ยินข่าวว่าได้เมียหมอลำก็ว่า
โอ้ยตอนแรกก็ว่ามันสิคักแน่แหล้ว
อันใดคือว่าจั่งซั้นเดะนะ
โอ้ยจ่มเช้าจ่มแลงเว้ยเป็นตารำคาญคัก มันเฒ่ามันแก่ก็จักสิปะมันจั่งใด งึดเว้ย ใช้ดีคัก ไคอยู่ช่วงนี้ ขึ้นค่ายมาซ้อมมวยนี่บ่ไหว จ่มว่าซั้น
จมดูบ่ได้ติซั่น
โอ้ย
ปานตัว
เทิงจ่มเทิงใช้เว้ย
จมดูแล้วก็ปานมัน
ก็มันปะบ่ได้ก็ยังว่าครูบา
คือกันล่ะอยู่นี่คือกันล่ะส่งอยากจมคือกันอยู่นี่ด่าหาด่าหัน
จ่มเนี่ย แม่นจ่ม
โอ้ย
เช้าจ่มแลง จ่มนั่นจ่มนี่
พูดนั่นสันนี่
เดี๋ยวนี้คบกันแรกแรกข้าวก็พาไปกินพาเราไปกินเดะเดี๋ยวนี้นี่เราต้องพาไปกินแถมสรรหาแนวสิซิแตกอีก
โอ้
บ่ไหว
นี่คือกันล่ะล้างถ้วยกับกูนี่ล่ะล้างจานกับกูนี่ล่ะหามันเนี่ย
เทิงซักพงซักผ้าสิไปซักร้าน เออก็ว่ามันเปลืองเงินเอาว่าบ่เป็นหยังบัดนั้นว่าสิซักเองพอซักเองก็บ่ม่มเราคือเก่าก็เราซักให้ โอ้ มันได้มาใช้กูคักเนาะได้เมียนี่
คือกันนี่ก็คือกันบ่อยากเว้าซื่อได้อยู่นี่นะอันเว้าแล้วยาว
โอ้ย
คันผู้สาวนี่เอามื้อนี้ปามื้อนี้เอามื้ออื่นก็ได้เด้ผู้สาวซื่อนี่
จ่มว่าซั้นจ่มคักจ่มแหน่บ่จ่มแต่เวลานอนกับเวลาเอาข้าวเข้าปากก็มันเอาข้าวเข้าปากก็ยังจ่มอยู่ ใช้ดีใช้คักใช้แหน่ไปร้องไปรำนั่นถือกระเป๋าเทื่อละ10กระเป๋า20กระเป๋าเว้ยกูบอกว่าเอาลังเดียวเอาไปก็ได้ดอก เอาใส่ลังนั่นเอาใส่ลังนั่นให้กูถือแต่กระเป๋า10กระเป๋า โอ้ไคอยู่ช่วงนี้มาซ้อมมวยสบายใจ เบาหูขึ้นมาหลาย ดีกว่าคันอยู่บ้านนี่โอ้ยบ่ไหวแล้วจ่มนั่นจ่มนี่จ่มแปะจ่มแปดจ่มหะจ่มฮ้าน จ่มก็ไคแหน่เว้ยเทิงจ่มเทิงใช้เทิงว่าเทิงด่า ว่าเราเป็นทาสเป็นขี้ข้าพู้นเดะเดี๋ยวนี้ โอ้
โอ้ค่อยเว้าค่อยจากัน
บ่ไหวบ่ไหว
มีหยังก็ค่อยเว้ากัน
ก็ค่อยเว้าอยู่ก็บ่ได้ต่อหน้าก็บ่ว่าหยังดอกเว้ยเรามาเว้าลับหลังดอกอันนี้ มันก็เกินไปห่าลางเที่ยนั่น ใส่ บ่ อันนี้ บ่ว่าง ใส่มีแต่ใส่แหมบ่ให้เราว่างบ่ให้เรานอนเราพักผ่อน
ใจเย็นๆแนวนี่ค่อยเว้าค่อยจากันไป
บ่ถูกใจดอก มีแต่ด่ากับว่าเว้ย โอ้ยโกนดีๆเด้อแม่นมีดโกนเข้าคางแล้วติ
ค่อยๆเว้าค่อยๆจากัน
จ่มคักจ่มแหน่กูละงึด
ค่อยบอกค่อยสอนเอาตัวน้องเมียเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้เว้าบ่ได้สอนนี่ติบ่ได้ปากนี่ติ เขาเป็นผู้บังคับบัญชาเราเป็นเบี้ยล่างเว้ย
บอกว่าหยังนี่
บ่ งึด งึดคักงึดแหน่
อ้าว คือบ้า
โอ้ยโกนแนวใดเลียดซิบอยู่เดี๋ยวนี้
เว้าดูหลายเนาะเว้าดูหลาย
แล้วได้แล้วนะ ไปธุระได้เดี๋ยวนี้
อ๋อแล้วแล้วแหละ
เอ้า เหมยมาได้จั่งใด
มึงว่าหยังของหนึ่ง
ฮะ
มึงว่าหยังของหนึ่ง ฮะ
มาได้จั่งใด
มาได้จั่งใดกูได้ยินมึงบอกตั้งแต่โดนๆแล้ว
เว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นกับช่าง
เว้าเล่นหยังมึงว่ากูจ่มดูไปลำก็หอบกระเป๋าเทื่อละ10กระเป๋า5กระเป๋า
เว้ากับช่าง
กูได้ใช้มึงหอบบ่
เอ้าก็เขาก็หอบคือเก่าเดะล่ะเจ้าของ
กูก็คือถือเองอยู่มึงก็คือว่ามึงสิซอย
เว้ากับช่างเว้าเล่นกับช่างเพิ่นซื่อๆ
เว้าว่าหยังมึงคือว่ามึงสิปาสิถิ่มว่ากูเฒ่าติมึงจั่งใด
ทันได้เว้าหยังมีแต่เว้าเล่นกับช่าง
ฮะ
เอ้า
เว้าเล่นใส่หน้าตามึงคือจริงจังแท้
แล้วแล้วไปครับช่าง
โอ้ยเรียกแล้วครับไป
ใบมีดโกนเนี่ยสิปาดคอมันเนี่ย
เอ้าเว้าเล่นซื่อๆเขาเว้าเล่นซื่อๆ
ปาดโธ่แต่กูมาบ่ทันนี่เนาะ
จักบาทยืมเงินขอเงินจ่าย
มึงอย่ามาขอ
เอา อันติดไว้ก่อนเด้อช่าง
ห่วย ปัดโทษมาดาใส่ร้านกูแล้วมาเซ็นกูพร้อมตัวเนี่ย หามงเอ้ย
ไป
ไปเลยไปเลย
เซ็นไปก่อน
โอ้ย
ติดไว้ก่อนเด้อ
โอ้ทั้งผัวทั้งเมียมาด่ากันเหล่านี้อาลาด
มันสิมาจ่ายดอก